ยอดพยัคฆ์ 12,000 กับ 200ใช่ไหม ออน 12,100
โอ้แลกแข้งเอาขวามาเอาหมัดคืนครับแม่เอาคู่นี้นี่ส่งสัญญาณแล้วครับแม่ อาจจะเป็นเกมสั้นครับฉะนั้นนี่คู่ต่อไปต้องอยู่ในสภาพที่พร้อม เพชรวีระชัยกับวังจันน้อย
ตอนนี้ทางด้านยอดพยัคฆ์สิทธิ์หม้อน้ำมาวางไว้ 12,100 นะครับ ภูผา ก็เก็บมา5 ทุ่มจะเป็นมงคลทรัพย์กับ M16 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรารีบขึ้นเร็วๆหน่อยนะครับคู่ต้นๆถึง5 ทุ่มเราจะตัดไปที่มงคลทรัพย์กับ M16 นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคู่พิธีการเลยครับ เอาละครับมารัวเลยสองสิงห์เสียรถ วันนี้เอาหัวต่ำหัวต่ำ พูดต่อไปก็เพชรวิรชัยกับวังจันน้อยนะครับ รับนวมไปใส่ไว้เลยนะครับ น้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะครับ บนเวที
ฝากถึงวังจันน้อยนะครับเพชรวีระชัยวางแล้ว 12,000 นะครับ 12,000 วังจันน้อยเก็บมานะครับ ยกสองครับว่ากันต่อครับ 6,000 บาทครับ ดูว่าจบแบบไหนครับนนคูณกับน้ำยืนครับ นี่ฝั่งน้ำเงินเด็กน้ำยืนครับ ปักด้านหลังกางเกง
แล้วก็เป็นสีทองครับนี่ถือว่าเป็นคนในพื้นที่ครับวันนี้
โอ้หมัดมาแล้วของฝากจากน้ำยืนครับเอาแข้งซ้ายไปครับเอาหมัดคืนเหมือนกัน
คู่นี้ถึงอาวุธเลยครับ หนักแรงทั้งคู่ครับ โอ้ยปัดเอาต้นขา หรือว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือว่ายางใหม่ <laughs> ลุงภูธรบอกว่ารถลุงภูธรในยางเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ้าว
อย่างเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยก็ พอได้ขี่อยู่ปี2 ปีอยู่ เอาแลกเอาแข้งไปเอามัดเอาโดนแล้ว
โอ้ เอา โอ้ ยดูครับอาวุธหนักแรง เด็กน้ำยืน โอ้โหนี้ใครพลาดหล่นได้แล้วครับ
โอ้ยัดขวามาครับเอาซ้าย ไม่อย่าหมดนะ
ไม่ว่าแดงหรือน้ำเงินห้ามยุบห้ามช็อต
ถ้าบนเวทีหมดนี่ด้านล่างก็กระเป๋าอาจจะแฟบไปด้วยครับ
เอาเป็นเรื่องธรรมชาติ โอ้ยมา
โอ้พอๆกันกับพี่อุทิศตอนนี้สถานการณ์บนเวทีเอาเชือกไม่เอา
สามเหลี่ยมมรกตได้น้ำยืน เจาะยางต่อยโอ้ย
นี่ไม่ให้จับครับ
โอ้ยแทงซ้าย
ซ้ายไป นี่ขวาง
เอา ขวา
แทงขวาพยายามจะหักไม่ลงครับ
เอา โอ้โหเอาละครับเดินเข้ามาต่อยมา ต่อยมา ต่อยโอ้โห ตีเข่า เด็กน้ำยืน คู่นี้ก็ สดกันมันทีเดียวครับ วันนี้ต้อง ยอมรับการประสานงานของส.สิงห์ประภานะครับ พยายามจะหามวยถูกคู่คนดูได้เสียมาพี่น้องได้เล่นได้ดูกันครับ
เอาทีมงานภูผารับส่วนเกินคืนด้วยครับทีมงานภูผา
ยอดพยัคฆ์มา 12,100 นะครับ วันนี้ขอบคุณน้องนำพิชิตด้วยนะครับมาสื่อข่าวและยังเป็นทำหน้าที่ นายธนาคารให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากถึงวังจันน้อยครับเพชรวีรชัยวางแล้ว 12,000 นะครับ เอามาวางเลยครับ เป็นคู่ต่อไปนะครับ
แล้วก็คู่6ภูผากับยอดพยัคฆ์ตอนนี้ก็รางวัลพิเศษลงตัวกันแล้ว
เอาแล้วนี่เกมยก3ครับแม่ 6,000 จัดหนักจัดเต็มครับโอ้ยัดซ้ายมาแทงขวาคืนขวาคืน แม่ เดือนแล้วครับ นี่ อาจารย์สำราญพยายามลากออกมาลากออกมากลางเวทีนะ
บอก อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้หางเชือกหน่อยว่างั้น นี่ดูบ้านสามแกไม่ยอมออกจากเชือก <laughs> แกอยากอยู่ใกล้ข้างเชือก
โอ้เอาโดนซ้ายครับเพื่อนนี่โดนซ้าย
เอาเตะขา ตี
โอ้สถานการณ์พอๆกันแล้ว
หน้าขาเอาตีหน้าขา
เอาแล้ว ผู้ช่วยจำเนียนวงใหญ่นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งนะ ฝากความหวังไว้กับ เจ้าเพชรสีทองเอาโดนไม่ยางมวยเส้นเป็นยังไง เอาวืด เอามา เจาะมา
เอา
เพื่อตัวซ้ายมาตาม
เจาะเจาะ เจาะเอาดูถีบเขา เอา
โอ้แบบนี้ถ้าเป็นมวยหูนี่ต้องบอกว่าแต่งตัวนะสมาชิกครับ
อ้าวขา ขาโอ้ยไม่ยอมออกจากเชือก
รับแล้วต้องจ่ายรับแล้วต้องจ่าย
ขา โอ้ ขา
รับแล้วต้องจ่ายพี่อุทิศ
อ้าว จ่ายไหมจ่ายคืนไหม
โอ้แกใจดีครับใจดีให้เตะครับ
ยืน อ้าวไม่ยอมออกจากมุมไม่ยอมออกจากมุม
คนเตะก็เตะจนเมื่อย
อ้าวขา อ้าวอ้าวดูอ้าว
วัดใจกันแล้ววัดใจกัน
ขา อ้าว
เอาโดนเหมือนกันแล้วเมื่อโดนแล้ว
ดูครับ อ้าว โอ้มวยคู่นี้
โอ้ซอยตันต้องเช็คขาเก้าอี้ให้ดีครับพวกนี้
อ้าวขาเข้าไป หากินข้างเชือกครับ เกียรติบ้านสาม
โอ้แต่ละฝั่งนี่ซ้อมมา21วันเต็มๆนะครับคู่นี้ <laughs> โอราชภัฏแต่งตัวด้วยโอด้วยราชภัฏ คู่ต่อไปเพชรวีระชัยวังแล้ว12,000วังจัดน้อยเก็บมา
เห็นมาวางเลยเมื่อสักครู่ วางจะน้อยมี 7,000
วีพฤกษามารับส่วนเกินคืนด้วยวีพฤกษา
อ๋อ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง อัดฉีดใช่ไหม เสือใหญ่อัดฉีดทางมุมแดงนะครับ 1,000 โอ้ น้ำเงินอัดฉีด 2,000 โอ้ นี่ทับกันไปเลย แดงมีรางวัลพิเศษให้ 1,000 บาทครับถ้าชนะน้ำเงินมีรางวัลพิเศษให้ 2,000 ใครจะได้คว้าอัดฉีดวันนี้ เอาละครับมาดูกันต่อครับยกสี่ครับ เอาละครับ หลัก ต่อยลำตัวต่อยลำตัวเตะต่อยเตะเข่า โดนนับเลยครับ
เอาต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับมุมกลางก่อนน้ำเงินเป็นมุมขาวก่อน
มุมกลางลูกมุมกลาง เอามา โอ้ย
พี่เลี้ยงลงไปก่อน
อีกครั้งเดียวจบครับ
ครั้งเดียวจบแล้ว
ครั้งเดียวจบครับ
อย่าให้มีนับสาม
จบไม่จบ จบไม่จบก็จบไม่จบโอ้ย ไม่ไหวครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้นี่ครับ พยัคฆ์สิงห์สอสองสิงห์ครับแม่วันนี้ ต้องยอมรับครับวันนี้ยืนหยัดอยู่ได้นะครับเพชรสีทอง <laughs> แกดีนะแกยังเดินออกมาสู้ต่อยกนี้